เช้านี้ให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ครับเมื่อก่อน พี เอฟ ให้เยอะมากเดี๋ยวนี้ให้ประมาณนี้ แก้วแค่นี้ครับเพราะว่ารู้ไหมพอเราให้เยอะ กินเยอะเขาอ้วนพอเขาอ้วนเสร็จแล้วเขาก็ไม่ค่อยทำการบ้านกันนะครับตัวเมียก็จะ ประมาณว่า อ้วนจน ไขมันไปจุกรังไข่ก็ไม่ยอมไข่ครับ เราก็เลยแก้แก้ปัญหาด้วยการ ให้กินแค่นี้ แก้วแค่นี้เองแก้วแก้วแก้วตวงยาแก้วยา เล็กๆแบบนี้หรือแก้วกงนั่นแหละ <laughs> กินแค่นี้เองครับ คือถ้าเกิดเป็นข้าวเปลือกก็แค่นี้ข้าวโพดก็แค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่แม่ไก่กำลังจะไข่ก็อาจจะเสริม เสริมให้หัวอาหารอีกวันละประมาณครึ่งหนึ่งของอันนี้นะครับเออหัวอาหารที่พี่เอฟบอกไปนั่นแหละที่ใช้ประจำประจำครับ เสร็จภารกิจจากล้าวด้านบนคือล้าวพ่อแม่พันธุ์แล้วแล้วก็ลงมาล้าวด้านล่างครับลงมาดูแลไก่เล็กก่อนเลยครับตั้งแต่อายุหนึ่งวันจนถึงอายุสามเดือนลงมาเปิดมุ้งก่อนเลยครับแล้วเราก็เอารางอาหารออกแล้วก็รางน้ำด้วยเพราะตอนเช้าลูกไก่ก็จะเริ่มกระโดดยงเยงยงเยงเพื่อที่จะกินอาหารกันจะทำให้รางน้ำมันหกได้เสร็จแล้วเราก็ขยับสุ่มออกครับเพราะว่าตรงที่ลูกไก่นอนพื้นจะชื้นแฉะได้ย้ายให้ไก่มาอยู่อีกที่หนึ่งครับแล้วก็ทำความสะอาดตรงนั้นพื้นจะได้แห้งเตรียมไว้สำหรับนอนต่อในคืนนี้แล้วเราก็ไล่เปิดสุ่มต่อไปครับมีประมาณ สองสาม สุ่มและมีกรงอยู่ด้านบนด้วยกรงด้านบนก็จะเป็นพวกเด็กพิเศษครับอยู่กับใครไม่ได้ชอบฉะปะดะกันก็เลยต้องแยกออกไปแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกที่แยกออกไปเลี้ยงเดี่ยวจะได้กินอาหารเต็มที่กว่าแล้วตัวจะโตกว่าพวกที่อยู่กันเป็นกลุ่มแต่เราก็ต้องแยกเลี้ยงเดี่ยวครับเพราะว่าความปลอดภัยของพวกไก่เล็ก
จะได้ไม่ต้องมาเสียดายที่หลังตอนไก่เขาป่วยและโทรมสุ่มที่เปิดสุ่มสุดท้ายที่เห็นกกไฟอยู่นี้ก็ยังเป็นไก่เล็กครับไก่อายุประมาณหนึ่งวันจนถึงหนึ่งอาทิตย์
เปิดสุ่มมาได้ก็ร้องหิวข้าวขอข้าวกินเลยครับเราก็ต้องรีบเติมข้าวให้เขาก่อนเลยเพราะเขาอดมาทั้งรีบเอาถาดอาหารไปทำความสะอาดแล้วก็เตรียมใส่อาหารชุดใหม่ให้เขาได้เลย
คืน ไก่รุ่นนี้ก็จะยังให้กินเป็นหัวอาหารเม็ดสำเร็จอยู่เราก็กะปริมาณเอาครับให้เขากินให้อิ่มพอดีพอดีแล้วก็ให้เหลือติดรางไว้เล็กน้อยเขาจะได้จิกกินอีกทั้งวันอาหารแบบนี้จะให้กินเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับตอนเที่ยงไม่ได้เติมให้ถ้าเขากินเหลือติดรางไว้บ่อยๆหรือว่าเหลืออาหารคารางไว้เยอะๆจะทำให้เขาเบื่ออาหารและไม่ยอมกินอาหารในมื้อต่อไปได้และตอนเปิดสุ่มประมาณนี้เราต้องคอยระวังเพราะว่าจะมีลูกไก่กระโดดสวนทางออกไปเราต้องรีบไปจับกลับเข้ามาไม่งั้นเขาจะโดนรุ่นพี่จิกทำร้ายได้การด้านในกินอาหารเริ่มสงบแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนน้ำได้เลยครับน้ำเก่าที่เหลือทิ้งแล้วเราก็ทำการใส่ยาเข้าไปใหม่แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปครับน้ำก็จะออกมาเป็นสีแดงๆประมาณนี้แล้วเราก็นำกลับเข้าไปไว้ให้ไก่เล็กกินต่อได้เลยครับแล้วเปลี่ยนน้ำอีกทีเพราะว่าเราจะได้กันน้ำบูดเสียได้
แต่ ถ้า พอเหตุ เท เสร็จ ตอนเย็น เสร็จแล้วเราก็ทำการดูแลไก่รุ่นต่อไปครับรุ่นนี้อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเตรียมที่แล้วขยับสุ่มไปนิดนึงครับเพราะว่าตรงนี้ไก่อยู่แล้วพื้นชื้นแฉะแล้วถ่ายมูลไว้เยอะ
กว่า ย้ายไปอยู่ตรงที่แห้งๆแล้วค่อยกินข้าวครับไก่จะได้ไม่ป่วยและอีกอย่างหนึ่งเขาจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะเพราะบางครั้งเนื้อตัวไก่สกปรกมอมแมมก็ทำให้เกิดเป็นโรคและก็ป่วยกันได้นี้ก็จะเริ่มให้กินเป็นข้าวเปลือกแล้วแต่ก็ยังให้หัวอาหารอยู่นะเริ่มกำลังทยอยหัดให้กินข้าวเปลือกอยู่กินข้าวเปลือกพอประมาณแล้วก็ตามด้วยหัวอาหารเริ่มกินข้าวเปลือกเก่งแล้วแต่ยังทิ้งให้กินข้าวเปลือกอย่างเดียวเลยไม่ได้เพราะว่าไก่จะสู้ผอมเกินไปข้างบนก็จะเป็นไก่ที่แยกเลี้ยงเพราะว่าอยู่ข้างล่างแล้วโดนพวกรุ่นพี่หรือโดนพวกตัวอื่นจิกก็เลยเอาไปแยกอยู่ด้านบนก่อนก็จะมีจำนวนไม่กี่ตัวอย่างมากก็กรงละตัวสองตัวที่เขาอยู่ด้วยกันกับตัวอื่นไม่ได้
ชุด ให้ ไก่ชุด
เสร็จแล้วก็มาต่อกันด้วยชุดพี่ใหญ่ที่เอาลงเอามาอยู่ข้างล่างแล้วชุดนี้เริ่มกินข้าวโพดไปแล้วเราก็จะเริ่มให้เขากินข้าวโพดก่อนเลยเป็นอันดับแรกให้กินข้าวโพดพอประมาณแต่ยังไม่ได้ให้กินข้าวโพดเป็นอาหารมื้อหลักเพราะว่าเขายังต้องฝึกอยู่ต่อไปก็จะตามด้วยข้าวเปลือก ให้เขากินข้าวโพดให้หมดดีแล้วแล้วเราก็ค่อยใส่ข้าวเปลือกลงไปเขาจะได้กินข้าวโพดเยอะๆแล้วกินข้าวเปลือกตามเราต้องฝึกให้เขากินข้าวโพดเก่งๆก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเข้ารวมกับฝูงใหญ่แต่อีกนานนะเพราะว่าตัวเขายังเล็กอยู่เดี๋ยวจะโดนพวกพี่ใหญ่รังแกได้แล้วก็จะให้กินหัวอาหารเป็นอย่างสุดท้าย
เสร็จ